สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่คลิปภาษีกับ CPD Academy ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปภาษีใน อี พี นี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ย ก็เป็นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ที่ทุกคนต้องรู้นะคะ สำหรับภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย เป็นภาษีที่สำคัญมากๆเลยนะคะ สำหรับเจ้าของธุรกิจแล้วก็นักบัญชีหลายๆคนนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม ในวันนี้นะคะ เรามีความรู้ดีๆจากพี่หนอมแท็กบักหนอมมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันต่อครับน้องนุชเราจะพูดถึงเรื่องของการกรอกแบบถูกไหมครับกรอก
ใช่ค่ะ
แบบภาษีมูลค่าเพิ่มทุกเดือนเนาะแบบชื่อว่าภพสามสิบกรอกทุกเดือนมีอะไรต้องรู้บ้างแล้วมีอะไรจำเป็นบ้างครับที่ต้องระวัง
ค่ะ ค่ะสำหรับแบบภพสามสิบแน่นอนว่าต้องกรอกทุกเดือนนะคะลำดับแรกนะคะมาดูเรื่อง deadline กันก่อนเนาะเรื่อง deadline เนี่ยเราจะต้องยื่นแบบภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไปนะคะอันนี้กรณีที่เรายื่นแบบกระดาษนะคะแต่ว่าถ้ายื่นแบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะได้เพิ่มวันไปอีก แปด วันนะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนถัดไปนะคะแล้วสำหรับข้อมูลที่ต้องกรอกในเบื้องต้นนะคะด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลพื้นฐานของธุรกิจนะคะแล้วก็จะบอกระบุว่าเรายื่นภาษีนะมูลค่าเพิ่มสำหรับรอบระยะเวลาเท่าไหร่นะคะแล้วก็เป็นการยื่นแบบปกติไหมนะคะถ้าถ้าเป็นการยื่นครั้งแรกภายในงวดก็คือเป็นการยื่นปกตินะคะเราก็ติ๊กไปนะคะส่วนด้านล่างนะที่เป็นเรื่องของอ่าการคำนวณภาษีค่ะที่การคำนวณภาษีเนี่ยเราก็ขยายมาให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะมันก็จะแบ่งเป็นภาษีขายภาษีซื้อนะคะแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะรวมไปถึงภาษีสุทธิที่จะนำส่งนะคะทีนี้เนี่ยเวลากรอกแบบแบบนี้นะคะทุกคนจะเห็นความสำคัญของรายงานภาษีขายและรายงานภาษีซื้อโดยทันทีนะคะเนื่องจากว่าเราเนี่ยจะต้องเก็บข้อมูลใส่รายงานทั้งสองตัวไว้นะคะเพื่อที่จะเอามากรอกข้อมูลในตัวแบบปภสามสิบเป็นประจำทุกสิ้นเดือนนะคะด้านบนนะก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับภาษีขายนะคะก็จะต้องแสดงยอดขายก่อนเนาะว่ายอดขายในเดือนเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะคะกรณีที่เป็นการขายปกติไม่ได้แบบมีการแจ้งยอดไว้ขายหรือแจ้งยอดซื้อไว้เกินอะไรเงี้ยเราก็กรอกข้อมูลปกติไม่ต้องติ๊กอะไรนะคะแล้วก็รวมเลขออกมานะคะมันก็จะได้เลขตรงกับมูลค่าสินค้าที่เราขายนะคะก่อนรวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะแล้วก็ถัดมาเบอร์ห้าเนี่ยก็จะเป็นมูลค่าภาษีขายในเดือนนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับรายงานภาษีซื้อนะรายงานภาษีซื้อก็เช่นเดียวกันนะคะเบอร์หกเรากรอกข้อมูลมูลค่าสินค้าที่เราซื้อเข้ามาแล้วก็เบอร์เจ็ดเนี่ยเรากรอกตัวภาษีซื้อของเดือนนั้นๆนะคะถ้าใคร
อือฮึ อืม
cross check กลับไปดูตัวอย่างรายงานภาษีขายภาษีซื้อเนี่ยก็จะพบว่าตัวเลขสุดท้ายนะคะของทั้งสองรายงานเนี่ยมัน
ครับ
สามารถสอบยันหรือว่ากระทบยอดได้ตรงกับการที่เรามากรอกแบบตรงนี้นะคะ
อืม
และสุดท้ายนะคะ อย่างที่เราบอกไปเนาะว่าเราจะต้องยื่นภาษีจำนวนเท่าไหร่นะคะ เคสนี้ภาษีขาย ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็ภาษีซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เอามาหักลบกันนะคะ ก็จะได้ภาษีมูลค่าเพิ่มที่นำส่ง สามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งกรณีนี้เราก็ไม่ได้มีภาษีที่แบบชำระเกินยกมาเพื่อเอามาหักนะคะ
อืม
เป็นนั้นว่าในเดือนนี้เรามีภาษีที่จะต้องชำระจำนวน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเคสภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อนะคะ ก็จะต้องนำเงินส่งเพิ่มเติมให้กับสรรพากรนั่นเองนะคะ
ใช่เลยครับมีเคสหนึ่งใช่ไหมครับเป็นภาษีซื้อมากกว่าภาษีขาย
ใช่ สำหรับกรณีถ้าสมมติว่ามันมีแบบภาษีซื้อมากกว่าภาษีขายนะคะ อย่างที่บอกไว้อย่าดึงใบกำกับภาษีออกนะแต่เราจะใช้วิธีไปกรอกข้อมูลในแบบภาษี
ครับ
ก็กรอกข้อมูลภาษีขายให้ถูกต้องนะคะ ตามรายงานภาษีซื้อให้ถูกต้องตามรายงานนะคะ แล้วก็กรณีที่มันมีภาษีซื้อมากกว่าภาษีขายนะ ก็จะมารวมยอดนะคะ แสดงอยู่ที่เบอร์เก้านะคะ เคสนี้เรายกตัวอย่างว่ากรณีที่ภาษีซื้อมากกว่าภาษีขายจำนวน หนึ่งแสน บาทนะคะ เราก็จะไปดูต่อเนาะว่ามันมีภาษีที่ชำระเกินยกมาหรือไม่นะคะ
อืม
ถ้าชำระเกินยกมาจากปีที่ เอ่อ จากเดือนที่แล้วเนี่ย ห้าพัน บาท เราก็เอามาใส่ข้อมูลด้วยนะคะ แล้วก็ไปติ๊กว่ามีการชำระเกินรวมแล้ว หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจหลังจากนี้ค่ะพี่หนอมก็คือว่าพอชำระเกินเนี่ยสรรพากรก็จะถามเราต่อว่าเอ๊ะจะขอคืนภาษีไหมและจะขอคืนภาษียังไงนะคะ
อืม อืม ครับ อือฮึ
ในแบบเนี่ยมันก็จะมีให้เราติ๊กสามช่องก็คือคืนเป็นเงินสดนะ คืนเงินผ่านธนาคารนะคะ แล้วก็นำภาษีไปชำระในเดือนถัดไปนะ ถ้าเป็นพี่หนอมเจอเคสแบบนี้พี่หนอมจะติ๊กช่องไหนดีคะ
ตอบแบบทั่วไปที่เขาชอบตอบกัน ส่วนใหญ่ติ๊กช่องนี้ครับ เอาไปใช้เดือนถัดไป เพราะ
อ่า
ไม่อยากยุ่ง ใช้คำนี้นะ ไม่อยากยุ่งคือ ถ้าขอคืนรู้ว่าจะต้องโดนตรวจ ดังนั้นจะไม่อยากยุ่ง ขอเลือกไปใช้ในเดือนถัดไป แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าการขอนำไปใช้ในเดือนถัดไปเนี่ย เหมาะสำหรับธุรกิจที่มีทั้งภาษีขายและภาษีซื้อ แล้วมีการสวิงยอด คือหมายว่าเดือนนี้อาจจะมีภาษีขายเยอะ
ค่ะ
เดือนนี้อาจจะมีภาษีซื้อเยอะ แล้วยอดมันก็หักกบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพันไปเรื่อยๆได้จะดี
อืม
แต่ถ้าคุณเป็นธุรกิจที่ Vat ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าส่งออก อันนี้เน้นนะครับ
ค่ะ
อย่ายกนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำส่วนตัวนะ ถ้าเป็นส่งออกไม่ควรยกนะครับ
อืม
เพราะมันยกไปเรื่อยๆครับ
อืม
เพราะมันจะไม่มีโอกาส มันจะไม่มีโอกาสได้คืนเลย เพราะว่าคุณจะไม่มีทางที่ภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อ แล้วถ้ายกไปเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วอยากขอคืนขึ้นมา ใจจะไม่กล้าแล้วครับ เพราะมันเยอะ
<chuckles>
อันนี้พูดจริงๆดังนั้นถ้าเป็นธุรกิจส่งออกถ้ามีภาษีที่ต้องขอคืนให้ขอคืนเลยครับ
ค่ะ แล้วก็มันจะมีวันหมดอายุด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับการขอคืน
ใช่ครับสำหรับภาษีขอคืนเนี่ยมันจะมีอายุขอคืนสามปีเนาะดังนั้นในมุมของการขอคืนถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่พันยอดอ่ะแล้วเป็นส่งออกขอคืนนะแต่ละเดือนไปเลยแล้วก็ถ้าเขาคืนแปลว่าระบบการตรวจสอบเขาตรวจแล้วพบว่าเราทำไม่ผิดเนี่ยเดือนต่อๆไปก็ได้คืนตามปกติ
อืม อืม
จะเป็นระบบระเบียบมากกว่าแล้วก็บริหารจัดการได้ง่ายกว่าครับอีกเรื่องนึงที่อยากฝากไว้ครับน้องนุชก่อนจะไปเข้าสู่เรื่องสุดท้ายของเราเรื่องนี้สำคัญมากๆคือถ้าเป็นการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตหน้าตาเมนูการกรอกจะไม่ได้เหมือนกับแบบภพสามสิบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าหน้าตาจะเป็นเรื่องของตัวเลขยอดขายยอดซื้อที่วางอีกแบบนึงดังนั้นตอนก่อนกรอกให้เช็คตัวเลขดีๆเพราะถ้ากรอกผิดเดี๋ยวเป็นเรื่องเหมือนกันนะครับ
ใช่ อืมค่ะโอเคก็ครบถ้วนนะคะสำหรับ
อืม ครับ
ตัวอย่างการกรอกแบบภพสามสิบนะคะแล้วก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ
ถ้านักบัญชีคนไหนดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ย ไปลงเรียน ซี พี ดี กับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ดี อะคาเดมี่ ดอท ซี โอ ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บชั่วโมง ซี พี ดี กับพี่หนอมได้ที่นี่เลยค่ะ